เกิดอะไรขึ้นเงินเดือนปริญญาตรีที่ลาว 2,000-3,000 บาท แล้วคนลาวอยู่ได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบ โดยมีผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ถามในกลุ่ม Facebook ว่าค่าครองชีพที่สปป.ลาวสูงมาก อาหารหนึ่งมื้อแพงกว่าไทย1เท่า แต่ที่ตกใจนั้นก็คือเงินเดือนต่ำเตี้ยมาก พวกเขาอยู่ได้อย่างไร งั้นวันนี้ SPY จะพามาวิเคราะห์กัน ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวเป็นไวรัลขึ้นมา ก็ได้มีคนลาวมากมายได้มาแสดงความคิดเห็น บางคนก็บอกไว้ว่าเงินเดือนที่ตนได้รับนั้นคือ 1,200 บาทต่อเดือน บางคน 1,900 บาทต่อเดือน เงินเดือนของคุณครูก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทถึง 4,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้าเงินเดือนระดับผอ.หรือผู้อำนวยการก็จะอยู่ที่ 12,000 บาท ทุกวันนี้ชีวิตหลายคนก็เป็นหนี้ หลายคนก็ยอมรับว่าท้อแท้ในการใช้ชีวิตที่ลาว ของทุกอย่างแพงหมด ต้องนำเข้าจากไทย จีน เวียดนาม เช่น เกลือแร่ ที่ไทยอาจจะขายขวดละ 10 บาท แต่เมื่อเข้ามาที่ลาวโดนภาษีเข้าปุ๊บ จะอยู่ที่ 15-20 บาท และสิ่งที่ถูกนั่นก็คือเบียร์ สุดท้ายก็มีคนบอกว่านี่คือสาเหตุที่คนลาวข้ามฝั่งมาทำงานที่ไทยเป็นจำนวนมาก เพราะอยู่ลาวแทบไม่มีเงินเก็บเลย นี่ยังไม่นับรวมปัญหาบ้านเมือง เรามาย้อนเวลากลับไปในสมัยก่อนเมื่อปี 2555 หรือเมื่อราว 10-11 ปีที่แล้ว จริงๆ แล้วลาวปรับค่าแรงขึ้นทุกๆ 3 ปี ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมารัฐบาลลาวได้แก้ไขค่าแรงขั้นต่ำ โดยเมื่อปีพ.ศ. 2555 ค่าแรงขั้นต่ำจาก 348,000 กีบ หรือ 1,392 บาท อ้างอิงจากอัตราการแลกเปลี่ยนเมื่อปี 2555 250 บาท เท่ากับ 1 กีบ เพิ่มจาก 348,000 กีบ เป็น 626,000 กีบ หรือ 2,500 บาท และในปี 2558 ก็เพิ่มมาเป็น 900,000 กีบ หรือ 3,600 บาท ในอัตราการแลกเปลี่ยนในสมัยก่อน และล่าสุดในปี 2565 รัฐบาลลาวก็มีมติเห็นชอบให้ปรับค่าแรงขั้นต่ำของพนักงานเอกชน เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อหนักมากๆ ค่าเงินกีบก็อ่อนค่าสุดๆ จากเดิม 1,100,000 กีบ มาเป็น 1,300,000 กีบ เพื่อช่วยประชาชนรับมือกับค่าครองชีพที่สูงมากขึ้น เรามาดูอัตราการแลกเปลี่ยนในสมัยก่อนกับปัจจุบันของลาวกัน
ในปีคศ 2005 190-200 กีบแลกเงินไทยได้ 1 บาท คศ 2015 250 กีบแลกเงินไทยได้ 1 บาท คศ 2023 570 กีบแลกเงินไทยได้ 1 บาท
เรียกได้ว่าเงินลาวอ่อนค่าแบบสุดขีด สวนทางกับค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น เงินเดือนปริญญาตรีลาวหรือเด็กจบใหม่อาจจะไม่ถึง 3,000 บาท ซึ่งปัญหานี้ก็เคยถูกหยิบยกเข้ามาพูดอภิปรายในสภาแห่งชาติลาว โดยท่านนางชัยสอนศิลป์ โพธิสาร สสช.เขตเลือกตั้งที่ 13 แขวงสะหวันนะเขตชี้ว่าคนลาวไม่อยากเรียนถึงระดับปริญญาตรีอีกแล้ว เพราะเรียนไปก็ได้เงินเดือนแค่ 1,300,000 กีบ หรือ 2,300 บาท นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการติดเงินเดือนอีกด้วย หรือติดค้างเงินเดือนยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนแก่พนักงาน ถึงขั้นได้หยิบประเด็นนี้มาพูดกลางสภาของลาว
โดยเฉพาะแม่นเรื่องเงินเดือนพนักงาน มันบ่แม่นแนวติดหนี้เนาะท่านประธาน เดือนหนึ่งต้องได้อันนั้นเบิกเงินสิมีความยุ่งยากส่ำใดก็อย่าอยากเสนอให้กระทรวงการเงินนี่หาวิธีทางแก้ไข เพราะว่าบางคนนี่ท่ากินแต่เงินเดือน บางคนบ่ได้3เดือนเขาเจ้าสิอยู่แนวใดตัวนี้นี่ยากส่ำใดก็ต้องแก้และบ่ควรมีอีกต่อไปน่าอายค่ะกันสังคมบ่แม่นหยังดอกเนาะท่านประธานเจ้าขอขอบใจ
เรามาวิเคราะห์อัตราค่าจ้างในประเทศลาว แอดจะยกตัวอย่างป้ายรับสมัครพนักงานเหล่านี้ เงินเดือนระดับผู้จัดการสาขาจะเริ่มต้นที่ 3 ล้านกีบ หรือ 5,400 บาท เงินเดือนผู้ช่วยสาขาจะเริ่มต้นที่ 2,300,000 กีบ หรือ 4,200 บาท ส่วนพนักงานขายปกติจะเริ่มต้นที่ 1,500,000 กีบ หรือ 2,700 บาทเท่านั้น แล้วคนลาวอยู่ได้ยังไง ซึ่งจริงๆ แล้วคนลาวเป็นคนที่ประหยัด รู้จักใช้เงิน ส่วนมากก็จะทำอาหารกินเอง และที่สำคัญลาวยังโชคดีที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์เป็นอย่างมาก อาหารจากธรรมชาติก็มีให้บริโภคอย่างมากมาย ไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารตลอดเวลาก็ได้ เข้าป่าก็มีสัตว์ป่า เห็ดหน่อไม้ ตามหนองคลองบึงก็มีปูมีปลา เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไว้ขายไว้กิน มีผักสวนครัวครบ ส่วนสิ่งที่แพงและเป็นปัญหาของคนลาวมากที่สุดก็น่าจะเป็นพวกน้ำมัน สินค้าการแปรรูป เชิงอุตสาหกรรม สินค้านำเข้าต่างๆ ซึ่งต่างจากประเทศไทยที่ความหนาแน่นของประชากรมากกว่า เลยบริโภคกันซะแทบจะไม่เหลืออะไรในธรรมชาติ เมื่อเทียบกับประเทศสปป.ลาว ของไทยนี่เน้นซื้ออย่างเดียว แล้วย้อนกลับไปตัวคำถามคนลาวอยู่ได้ยังไง ก็เหมือนกับข้อสงสัยของชาวต่างชาติ ในประเทศที่มีเงินเดือนสูงๆก็จะสงสัยว่าคนไทยเนี่ยอยู่ได้ยังไง ค่าแรงขั้นต่ำวันละ 300 บาท เงินเดือนเริ่มต้นเดือนละหมื่นต้นๆ ถึงแม้ว่าเงินเดือนโดยเฉลี่ยของประเทศจะอยู่ที่เดือนละ 20,000 ในสายตาของต่างชาติก็จะมองว่ามันยังน้อยอยู่ดี ซึ่งคนไทยเราเองก็มีวิธีการปรับตัวให้อยู่รอดกับสถานการณ์นั้นๆ ขึ้นอยู่กับบุคคล พูดง่ายๆนั่นก็คือ รายได้มากเราก็ใช้มาก รายได้น้อยก็ประหยัดหน่อย และอย่างที่แอดได้บอกว่าประเทศลาวโชคดีมากๆที่ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์เป็นอย่างมาก อาหารจากธรรมชาติก็มีให้บริโภคมากมาย ปัจจัยสี่ค่อนข้างครบอยู่รอด เป็นอย่างไรบ้างล่ะกับบทวิเคราะห์ของแอด และเพื่อนๆชาวลาวมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ถ้าหากแอดขาดตกบกพร่องตรงไหน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แชร์และใต้ล่างคลิปนี้ด้วย และก่อนจะจากกันไปแอดก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวสปป.ลาวมา ผู้คนน่ารักมากๆ เดี๋ยวหาโอกาสไปเที่ยวสปป.ลาวใหม่อีกครั้งนะครับ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ